ไป
สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาชมนะครับ เจ้าเยียบุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้เป็นทายาทของเจ้ามหานครนะครับ แม่เป็นเสือดำสังเวียนแตก ก็ผมซื้อมาจากท่านสจโบนะครับ ตั้งแต่ห้าเดือนนะครับ ในราคา สองหมื่น บาทนะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นเตะนะครับ ไก่ห้าเดือน แต่ว่าในปัจจุบันตอนนี้ก็ปีกว่าแล้วครับ สถิติสองไฟต์นะครับ ก็เป็นพี่น้องที่ติดตามน่าจะทราบกันดีนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำเป็นพ่อพันธุ์แล้วนะครับ ก็มาให้ชมนะครับ กระดูกโครงสร้างนะครับ เนี่ยครับ ผิวพรรณนะครับ ไก่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ผสมอย่างเดียวละนะครับ มาดูหน้าตาใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ผิวพรรณเนื้อตัวครับ ก็ให้พี่น้องพิจารณาดูนะครับ ถ้าท่านใดอยากได้ทายาทนะครับ ไก่ตัวนี้ที่เคยเห็นชนนะครับ เนี่ยครับ กระดูกโครงสร้าง ก็ถอดแบบพ่อครับตัวนี้ ทั้งสีสันหน้าตาโงเห้งแล้วก็ฝีมือนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมทำลูกอย่างเดียวแล้วนะครับ ใครที่อยากฝากผสมหรืออยากได้ทายาทก็ติดต่อที่ผมได้เลยนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เยียเยียบุรีรัมย์ครับ